สวัสดีครับผม นี่บรรยากาศถ่าย บทให้ดูครับ เวลาบ่ายสาม เป๊ะ ครับ วันนี้อากาศดีครับ ไปดูวิวเมือง สวยๆเลยครับ ของเมืองเหมืองทองเก่าครับเบนดิโก ที่รีวิวแถวนี้บ่อยๆเพราะว่าที่จอดรถฟรีครับแถวนี้ แล้วก็รอเข้างานก็ถ่ายคลิปด้วย นี่คือเป็นเมืองเหมืองทองเก่าครับ เหมืองทองสมัยก่อนเขามาขุดหาทอง ของเมืองเบนดิโก บรรยากาศตอนเวลา บ่ายสามสี่สิบห้าสิบ สมัยก่อนแถวนี้เป็น คนจีนคน ฝรั่งคนเอเชียก็เยอะครับ มาแย่งกันหาทองขุดทอง แล้วถึงมาตั้งเมืองที่นี่ แล้วต่อมาก็ทำเป็นเมืองทองครับ คือใต้ ใต้ใต้เมืองนี่จะเป็นอุโมงค์ที่เขาขุดหาทอง ข้อมูลมางั้นนะครับ แต่ไม่รู้ว่า <laughs> แต่ที่จริงเขาก็ว่าเขาก็เล่าให้ฟังมาละคน เก่าแก่ที่นี่ ก็เคยไปดูที่เขาทำเป็นพิพิธภัณฑ์ เหมืองทองไว้ ก็เคยไปดูครับ ก็มี เครื่องมือการขุดเจาะ หาทองคำ แล้วก็ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับ เดี๋ยวนี้เป็นแค่เป็น พิพิธภัณฑ์ตั้งให้ ผู้คนเข้ามาชม แต่ก็ใครอยากลงไปดูเหมืองทองก็เขาก็ต้องเสียต้องเสียเงินแล้วก็ เขาจะมี ไกด์พาลงไปดูไปชม เมืองเบนิโกออสเตรเลียครับ แต่ผมมาอยู่ที่นี่ก็ มา เป็นพ่อครัวครับทำงานอยู่ เป็นพ่อครัวไทยอยู่ที่เบนิโก ได้ประมาณเกือบปีแล้วครับ ก็เมืองน่าอยู่ครับเป็นเมืองน่าอยู่เมือง สงบหน่อยนึง โอ้ดูต้นเสาเนี่ย ต้นเสาไฟฟ้าเนี่ยเป็นต้นเป็นไม้นะครับเนี่ย ออสเตรเลียเนี่ยโหใช้ ไม้เป็นเสาไฟฟ้าแบบยังใหญ่มากเลย เสาทั้งต้น นี่ก็โบสถ์เก่าครับแต่ที่นี่โบสถ์เยอะมากเลยเป็นเชิร์ช เยอะมากมีเก็บทุก ทุกเอ่อ เยอะเลยแหละ ว่า ไปตรงไหนก็มีแต่โบสถ์โบสถ์ก็ เยอะ โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ